Every single day.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบก็จะมาสอนวิธีการนะคะ ใส่พื้นหลังลงไปในวิดีโอนะคะ ที่เราทำคลิปวิดีโออยากได้พื้นหลังสวยๆนะคะ ค่ะ เราก็ไปกันที่ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปที่ Google Chrome ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปกดเลือกนะคะ Google Chrome นะคะ ตรงนี้นะคะ Google Chrome ค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปตรงช่องด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ และเราก็ไปพิมพ์ remove นะคะ R E M O V E remove video นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ remove video background นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกนะคะ unscreen นะคะ ตัวที่2นะคะ นี่ค่ะ unscreen remove video นะคะ กดเข้าไปค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะไปหาพื้นหลังสวยๆนะคะ มาใส่วิดีโอของเรา แล้วก็ไปตรงนี้ค่ะ อัปโหลดคลิปวิดีโอนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ค่ะ เลือกที่ไฟล์นะคะคำว่าไฟล์นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ไปหาวิดีโอสั้นๆมานะคะ สักหนึ่งอันนะคะ อัปโหลดวิดีโอสักครู่นะคะ ให้อัปโหลดเต็ม 100% นะคะ แล้วเราก็ไปหาพื้นหลังนะคะ มาใส่สวยๆกันเลยค่ะ เพิ่มสีสันให้กับคลิปวิดีโอนะคะ จะได้ดูแบบโดดเด่น แล้วไม่ดูเป็นธรรมดานะคะ นี่ค่ะ ลองเลื่อนดูก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะจะมี Original Transparent Video Color Image นะคะ Original จะเป็นภาพพื้นหลังปกตินะคะ แล้วก็ Transparent เนี่ยนะคะ จะเป็นภาพพื้นหลังที่เป็นรูปตารางนะคะ วิดีโอจะเป็นภาพพื้นหลังที่เคลื่อนไหวได้นะคะ Color จะเป็นภาพสีค่ะ Image จะเป็นภาพพื้นหลังที่ไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ โอเคค่ะ วิดีโอเราเสร็จแล้วนะคะ นี่โบจะใช้นะคะ วิดีโอนะคะที่เป็นด้านหลังนะคะ มันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวเห็นไหมคะ เสมือนเราอยู่ท่ามกลาง นี่ค่ะ เห็นไหม เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมี นี่นะคะ โบอยากได้ทะเล อยากได้รถไฟ อยากได้หิมะ อยากได้จักรวาลนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มสีสันให้วิดีโอเรามีความสดใสมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าอยากได้พื้นหลังสีนะคะ ให้ไปที่ Color ข้างๆวิดีโอค่ะ กดเข้าไปค่ะ เป็นสีเขียว สีแดง สีม่วง เห็นไหมคะ Image ก็จะเป็นภาพพื้นหลังธรรมดานะคะ ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้เป็นภาพพื้นหลังธรรมดานะคะ นี่ค่ะ พื้นหลังธรรมดาไม่เคลื่อนไหวนะคะ ถ้าอยากได้มีชีวิตชีวาก็เลือกวิดีโอค่ะ นี่เห็นไหมคะ จะมีเยอะแยะมากมายเลยบอกเอานี้ดีกว่า สวยดีนะคะ อันนี้ก็สวย เห็นไหมคะ เราจะเห็นวิวทิวทัศน์ด้านหลังนะคะ แบบสวยงามเลยทีเดียว เห็นไหมคะทำไม่ยากเลยนะคะทุกคน อ่ะ เลือกสักหนึ่งอันนะคะ แล้วเราก็จะไปบันทึกกันแล้วนะคะโบเลือกเป็นทะเลดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ เลือกเป็นทะเลนะ เสร็จแล้วมาด้านล่างค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะคำว่าดาวน์โหลด ให้เราคลิกที่ดาวน์โหลดเลยนะคะ แล้วก็จะทำการ compositing นะคะ เพื่อให้ครบ 100%นะคะ แล้วก็วิดีโอนะคะ จะเข้าไปอัตโนมัติค่ะ อยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ และให้ทุกคนนะคะสามารถนำวิดีโอในแกลเลอรี่ไปอัปโหลดลงโซเชียลหรือสื่อต่างๆ ได้เลยค่ะ ง่ายๆ แค่นี้นะคะก็เพิ่มสีสันให้กับวิดีโอของเราให้มีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ สวัสดีค่ะ